ซ้ายวะซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายไว้ครับดีมากคอยซ้ายคอยซ้ายคอยอย่ายอมนะซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย คอยคอยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมตึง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 ซ้ายซ้ายซ้ายครับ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  ซ้ายคอยคอยคอยซ้ายค้างค้างคอยคอยซ้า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 ย ซ้ายอีกซ้ายอีกช้าช้าๆกว้างกว้างกว้าง ฟังเสียงเวอร์มิเตอร์ด้วยซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายครับออมสินยอดเยี่ยม ซ้ายครับซ้ายครับซ้าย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 ออมสินยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมซ้าย ซ้ายซ้ายเก็บตัวโม่ ซ้ายซ้ายยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ซ้ายช้าช้าวงกว้างออมสิน ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมวงกว้างออมสินกว้างกว้างกว้าง ออมสินกว้างกว้างกว้างยอดเยี่ยมได้แล้วซ้ายซ้ายเอียงซ้าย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  ซ้ายออมสินฟังเสียงเวอร์มิเตอร์อย่ายอมนะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายออมสินซ้ายซ้ายดีดีตรงมาก่อนตรงมาก่อนนิดนึง โอเคซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายออมสินยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม คอยนะคอยฟังเสียงเวอร์มิเตอร์อย่ายอม อย่ายอมออมสินอย่ายอม เยี่ยมยอดเยี่ยมตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้ ซ้ายเลยออมสิน ซ้ายวงกว้างครับ ซ้ายยอดเยี่ยมอีกนิดนึงซ้ายซ้ายกว้างกว้างไว้กว้างไว้คอยคอยคอย คอยครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม คอยคอย คอยครับคอยคอยออมสินคอย ซ้ายอีกซ้ายอีกไปซ้ายอย่างเดียวไม่ขวานะ โอเคยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ซ้ายไว้อ่ายอดเยี่ยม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  ถ้าไม่ไหวเนี่ยสามารถตัดสินใจไป landing ตลอดเวลานะถ้าตัดสินใจ landing ไป landing ได้ตลอดเวลา ถ้ายังได้เก็บความสูงไปเรื่อยๆถ้านั่งสบายเก็บความสูงไปเรื่อยๆถ้ามีปัญหาใดๆที่ไม่สบายก็ไป landing วงกว้างออมสินวงกว้างกว้างหน่อยแคบไป ซ้ายซ้ายซ้ายออมสินซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายยอดเยี่ยม โอเคออมสินเอาซ้ายนะซ้าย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  คนแรกนะ ซ้ายอย่ายอมหนูอย่ายอม ซ้ายซ้ายออมสินซ้ายซ้าย ซ้ายไว้ครับซ้ายไว้ซ้าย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  ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมออมสินยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม วงกว้างนะออมสินวงกว้างครับ ซ้ายไว้เออวงกว้างกว้างกว้างออมสินวงกว้างกว้างกว้าง ยอดเยี่ยมเลยคอมมอสวยนะวันเนี้ย smooth แล้วนะตอนนี้นะโอเคยอดเยี่ยมเลย เชื่อเสียง variometer นะ เต็มทั้งสองข้างแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวไป